สวัสดีครับ ผมไม่ใช่หมอ หัวข้อ Statin คือยาอะไร และมีผลข้างเคียงไหม อ้างอิงจากข้อมูลของโรงพยาบาลศิริราช บำรุงราษฎร์ และรามาธิบดี หนึ่ง ทำไมคนถึงต้องรู้จักยา Statin ผมไม่ใช่หมอนะครับ แต่ผมรู้ดีว่าคำว่า Statin มันไม่ใช่ชื่อที่ฟังดูสนุกเลย แต่คำนี้จำเป็นมากต่อคนที่ตรวจสุขภาพ และพบว่า แอล ดี แอล หรือไขมันเลวในเลือดสูง ซึ่งไขมันชนิดนี้เป็นตัวร้ายที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัว เสี่ยงหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลัน ผมเองก็เคยเจอคนหลายคนในชีวิต ทั้งคนที่มีสุขภาพปกติ และคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่พอเจาะเลือดเจอค่านี้แล้ว กลายเป็นต้องใช้ยา Statin แบบไม่ได้คาดคิด และ Statin คืออะไร เหมาะกับใคร และมันอันตรายไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ สอง Statin คืออะไร ทำงานยังไง สองจุดหนึ่ง Concern Statin ที่มาของคำว่า Statin Statin หรือชื่อเต็มว่า เอช เอ็ม จี CoA Reductase Inhibitor คือกลุ่มยาที่แพทย์ใช้กันตรงจุด เพื่อยับยั้งเอนไซม์ เอช เอ็ม จี CoA Reductase ในตับ ซึ่งคือจุดเริ่มต้นของการสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกาย เมื่อยานี้เข้าไปกดสวน ตับก็ผลิตคอเลสเตอรอลลดลง ร่างกายก็จะรับ แอล ดี แอล จากเลือดเข้าไปใช้มากขึ้น แอล ดี แอล ลดลง สองจุดสอง ตัวอย่างยาที่เราได้ยิน ซิมวาสตาติน อะโทรสตาติน โลซูวาสตาติน สาม ตัวนี้เป็นยากลุ่มที่ใช้งานแพร่หลายที่สุด in Thailand สาม เมื่อไหร่ที่ควรใช้ สามจุดหนึ่ง กลุ่มเสี่ยงไขมันสูง ตรวจพบ แอล ดี แอล มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร แม้จะออกกำลังกายควบคุมอาหารก็ตาม มีปัจจัยเสี่ยงอื่นร่วม เช่นสูบบุหรี่ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง เป็นต้น สามจุดสอง คนที่เคยมีโรคหัวใจหรือหลอดเลือดมาแล้ว ตามแนวทางของโรงพยาบาลรามาธิบดี เป้าหมายคือ แอล ดี แอล ต่ำกว่า เจ็ดสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร บางรายต้องต่ำกว่า ห้าสิบห้า Statin จึงเป็นยาประจำตัวที่ช่วยลดโอกาสหัวใจวายซ้ำได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามจุดสาม ผู้ที่มีพันธุกรรมไขมันสูง สำหรับคนที่มีโรค เอฟ เอช แก้แค่ไลฟ์สไตล์ไม่พอแน่นอน Statin จะช่วยได้มาก สี่ ผลที่ได้จากการใช้อย่างสม่ำเสมอ ข้อมูลจากโรงพยาบาลศิริราช บำรุงราษฎร์ และรามาธิบดี ชี้ว่าการใช้อะทวาสตาติน หรือโลซูวาสตาติน ลด แอล ดี แอล ได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ร่วมกับ อี ซี ที ไม ยากลุ่มอื่น ลดได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งลด แอล ดี แอล ได้มากเท่าไหร่ โอกาสหัวใจวายก็ลดมากขึ้นแบบทวีคูณครับ ห้า ผลข้างเคียง ควรรู้ก่อนเริ่ม ถึงจะดี แต่ Statin ก็ไม่ใช่ยาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหนึ่ง อาการกล้ามเนื้อปวด พบได้ใน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้ อาการเลนจริงจากกล้ามเนื้ออ่อนแรง จนถึงกล้ามเนื้อพัง แรบโดไมโอไลซิส รุนแรงได้ แนวทาง หากปวดมาก หยุดยา ตรวจ ซี พี เค ทดลองเปลี่ยนเป็นชนิดอื่น หรือใช้ยาเว้นวัน ห้าจุดสอง ตับอักเสบ เล็กน้อยแค่ เอ แอล ที เอ เอส ที สูง พอตรวจยกเลิกก็กลับมาได้ ห้าจุดสาม เบาหวาน มีรายงานเล็กน้อยว่าคนที่มี pre-diabetes อาจจะเป็นเบาหวานช้าหลังจากใช้ Statin แต่ความเสี่ยงเทียบกับประโยชน์ลดหัวใจวาย ถือว่าคุ้มเกินคุ้ม ห้าจุดสี่ ผลข้างเคียงอื่น ๆ เช่นระบบประสาทหรือจิตใจ รสมักจะเบาบาง น้อยมาก และผู้สูงอายุอาจหลงลืมชั่วครั้งชั่วคราว หก ถ้าไม่ใช้ Statin เรามีทางเลือกอะไร อีซีทีไมยาที่ช่วยลดไขมันจากการดูดซึมที่ลำไส้ พี ซี เอส เค ไนน์ inhibitor ยาฉีดที่ลด แอล ดี แอล ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ในกลุ่มเฉพาะ อ่านได้จากบทความก่อนหน้า ไลฟ์สไตล์ ออกกำลังกาย กินผัก ผลไม้ งดแป้งหวาน ผลไม้เสริมสุขภาพ เช่นน้ำมันปลา หรือโอเมก้า สาม ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ได้ เจ็ด. ใครบ้างควรระวังเป็นพิเศษ ผู้มีตับอักเสบ หรือมีประวัติกล้ามเนื้ออักเสบรุนแรง หญิงตั้งครรภ์ หรือกำลังให้นม Statin ห้ามใช้ ผู้สูงอายุ หรือมีหลายโรคอยู่ร่วมกัน แปด. คำแนะนำสไตล์ผมไม่ใช่หมอ ตรวจไขมันทุกปี อายุเลย สามสิบ ปี ควรทุก หก เดือน กินอย่างเดียวกันยังลดไขมันไม่ลง ให้ไปพูดคุยกับแพทย์ อย่ากินเอง อย่าเปลี่ยนยาเอง หรือหยุดเอง มันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่เป็นผู้ช่วยปลอดภัย ยิ่งใช้ถูกคน ยิ่งเห็นผลมาก สรุปง่ายๆสไตล์ ผมไม่ใช่หมอ อาจพูดได้ว่า Statin เท่ากับยาปรับสมดุลเกาะคอเลสเตอรอล ดีต่อการลดไขมันเลวทุกกลุ่มที่มีความเสี่ยง แต่ต้องใช้ให้ถูกจังหวะ รู้ข้อดี ข้อควรระวังให้ชัด และไม่ใช่ยาที่ใช้เล่น ยิ่งคุณมีประวัติเคยป่วยเกี่ยวกับหัวใจ หรือ แอล ดี แอล สุดท้ายไม่ลดลง Statin จะกลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่ช่วยยืดชีวิตได้จริง ๆ แคปชั่นชวนแชร์ Statin คือเกราะช่วยชีวิตหัวใจ แต่ต้องใช้ให้ปลอดภัย อ่านให้ครบก่อนแชร์ให้คนที่ใช้ยาลดไขมันนะครับ เพราะข้อมูลดีๆ อาจช่วยชีวิตใครได้มาก และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียว ก็อาจช่วยใครบางคน รอดพ้นจากโรคร้ายได้ และถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่ายเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่องผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ